ยินดีต้อนรับช่วงเดาซูด
ช่วงใหม่ใช่ไหม วันนี้เราอยู่นอกสถานที่อาจจะไม่คุ้นเคยนะ
ใช่ เราเห็นหน้าของเราจะแบบคอหนังข้าง่วันนี้ขอกินบ้าง
ดู ใช ปกติเราก็ ปกติเราจะอยู่กันข้างในสตู
ครับพี่
ให้เห็นแบบบรรยากาศแบบภายนอกท้องฟ้าสดใสบ้าง เรามาดูว่าวันนี้เรามีอะไรมาเสนอเนาะ
วันนี้เป็น
คอนเซปต์เป็นยังไงอ่ะ
ชวนทุกคนมากินอาหารฮะแล้วก็ร้านไหนอร่อยเราก็จะบอกแต่ว่ามันเป็นความอยากรู้ของเราเองว่าเบื้องหลังความอร่อยนั้นน่ะมันใส่อะไร
อาจจะเหมือนกับเป็น
แล้วเราก็จะแบบว่าเดามั่ว
ข้อแนะนำนี้หน่อยๆ ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะแม่นขนาดไหนแต่เดี๋ยวก็จะมีตัวช่วยเราดูติดตามไปเรื่อยๆว่าในรายละเอียดรายการเป็นยังไงเนาะ
<laughs> ไอ้นี่ผมเปิดเผยตัวตนพี่ต้นได้ไหมเนี่ยนี่เบื้องหลังนี่คือเชฟนะครับเนี่ย
ได้ เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นดิผมได้เปรียบ ไม่หรอกผมก็
<laughs>
ไม่ทุกประเภทอาหารแต่ว่าก็มีความรู้บ้างแล้วก็เอาตามหลักก็คือครอบครัวทำร้านอาหารใช้คำนั้นดีกว่า
ครับผม วันนี้เราอยู่ที่แถวบางซื่อครับแถวสะพานพระราม7เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ผม รับประทานเป็นประจำคือเพื่อนผมเนี่ยเขาชวนมาคุณปาล์มพิรดาเนี่ยเขาชวนมากินแล้วผมก็รู้ว่าเฮ้ย
อร่อย
แม่งสุดละ ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้คือเป็นกลายเป็นร้านประจำผมเลยเดี๋ยวไปดูกัน
ก๋วยเตี๋ยว เรือนี่มันก็เป็นอาหารแบบ common เลยนะ
เดี๋ยวไปคุยกันข้างใน
ทุกคนนิยมเราไปดูดีกว่าว่าแล้วจะบรรยากาศเป็นยังไงอาหารเป็นยังไงไปดูกัน
ไปครับ ลุงชลอ
ป่ะ
อันนี้เขียนใบผม
อ๋อนี่หมู
อันนี้เขาเนื้อ เขาแยกให้
ของผมเอา อยากจะไปเกาเหลาเงินวะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะไม่ มันมีขนาดเดียวไหมถามเจ้าบ้านก่อน
ได้พิเศษได้พี่
ไม่ผมกินเล็กผมจะกินคำใหญ่ไม่กินใหญ่
<laughs>
เอาสองคนเอาอะไรครับมาผมช่วยจด
ไม่เขาเนื้อมา อันเนี้ยได้แล้ว
ผมสั่งก่อน ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกของผมนะผมว่าผมอันดับแรกผมดูก่อนน้ำต้องข้นเนี่ย ผมว่านี้คือผ่านเลยให้10 เต็ม 10 สองผมว่าปริมาณพอชั่นนะถ้าชามเล็กเนี้ยเส้นประมาณหยุ่มนึงเนี่ยกำลังดี องค์ประกอบอะไรก็ดูน่าทานดีเดี๋ยวขอชิมนะเรื่องรสชาติยังไม่รู้ เฮ้ยรสชาติเข้มข้นอยู่แล้ว ไม่ต้องปรุงแล้ว หรือคุณกินรสจัด ถ้าคุณรสจัดเติมพริกอย่างเดียวผมว่า
เติมนิดหน่อยพี่แต่ผมกินประจำอยู่แล้วไง
โอ้ยคุณ แม่งเป็นคนกินจัดนะผมว่าผมสำหรับผมโอเคหนึ่งเลยคือ บอกก่อนว่าปกติผมไม่กินเปรี้ยว อันนี้คือเปรี้ยวสำหรับผมแล้ว แต่ว่ารสชาติภาพรวมผมว่าอร่อยกลมกล่อมคือไม่ปรุงได้เลย
เดานะผมเดานะ
เดาไปดิ
เราจะมีการแพ้ชนะกันนะ
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ กูไม่รู้ได้ไงเนี่ย
ผมว่า ต้องมีไชเท้า
โอ้โหเนี่ย
หนึ่งละไชเท้า
ผมไม่น่าเปิดคุณเดาก่อนเลย โอกาสถูกแม่งเยอะมาก
เมื่อกี้กำลังนั่งคิดอยู่ว่าเฮ้ยมันกลิ่นอะไรวะ
ผมว่าคุณเนี่ยไม่ได้ผมชิงความได้เปรียบเรื่องนี้ไปแล้วอันหนึ่ง คิดว่าคุณไม่น่าจะตอบตรงกับผมแล้วผมน่าจะได้เปรียบ อันที่สองกับผมอันนี้หนึ่งกับผมนะผมให้เลยมีกะทิ เป็นไง
ผมไม่คิดเลยอ่ะผมไม่รู้เลยอ่ะ
มีกะทิเดาว่ามีกะทิ ใช่เดาว่ามีกะทิแต่แน่นอนเราไม่ต้องพูดถึงองค์ประกอบอื่นๆเอาคุณอย่าเพิ่งไปปิดทางคุณ ก๋วยเตี๋ยวนี่ผมใบ้ให้ก๋วยเตี๋ยวนี่มันข้นๆอะไรมันต้องมีอะไรอ่ะ นี่ข้อที่สองผมคือมีข่าสมุนไพรอย่างหนึ่งที่ผมให้คือข่า นี่ผมไม่ลงลึกน้ำซุปนะน้ำซุปยังไงมันต้องมีกระดูกมีอะไรอย่างเงี้ยผมไม่เอา น้ำข้นนี่ต้องมีเลือดหมูเลือดเนื้ออะไรก็ไม่เอาไม่ให้ ผมไปที่คำนี้ ใบเตย ผมเลยมาทางนี้ก่อนเลย
เฮ้ยพี่มันมีใบเตยเหรอ
ใบเตย ผมมีกะทิ มีใบเตยมีข่า มีพริกไทยมีกระเทียม5อย่าง
ของผมมี หัวไชเท้ามี ต้นหอม ซอสปรุงรสซีอิ๊ว ผงชูรส ฝั่งไหนถูกมากกว่ากัน ในส่วนผสมไม่ต้องบอกว่ามันมีอะไรบ้าง
ว่าอันนี้ถูกกว่า
โอ้โห ผู้ชนะวันนี้ครับ
แน่นอนผมอยู่แล้ว แน่นอนนั่นแหละ
พี่ต้นถูกเยอะกว่า
จริงป่ะ เรามาถึงบทสรุปแล้วนะผม
ผู้ชนะ
เฮ้ยผู้ชนะแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> ผมไม่อยากขิงแต่ว่าเอ้ยไม่เป็นไรผมจริงไม่ชนะหรอกบางอย่างผมก็ตกไปแล้วก็คิดว่า มันเป็น คนที่เขาเรียกอะไรอ่ะ เราเป็นนักกินเนาะ
ครับ
เราก็มีโอกาสที่จะแบบอยากจะพยายามทำความเข้าใจอาหารเราชอบใช่ป่ะเราเดาว่า 3-4 อันเนี่ยมันมีอะไรบ้างสมมติเราเดาไป5องค์ประกอบอ่ะคุณลองมาเดาดูกับเราแล้วเดี๋ยวเราจะเฉลยในคอมเมนต์ด้วยว่าไอ้ที่คุณเดามาหรือที่เรา
อ่า
ตอบไปเนี่ยมันมีตรงไหนที่ทางร้านเขาพอจะบอกเราได้บ้างว่ามันถูกหรือไม่ถูกเนาะ
อ่า ครับผม
ครับฝากไว้ด้วยครับ
ครับลามแล้วครับ
มาแล้วครับสวัสดีครับ